คมพระเจ้าค่ะ
ชื่นอกชื่นใจ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
หอมหนู หอมหนู
กบ
หน่อยถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
หอมหนูหน่อย
มานี่
เห็นตั้งคู่อยู่เคียงแทบแต่เป็นเสียง ประสาท
นั่นใครคะ
โอ้โหอย่าไปยอมพระองค์
มึง ดูทำสิ
มึงสงสัยจะเป็นเมียใหม่พ่อพระองค์
ว่าเห็นตั้งคู่
มาอย่างนี้พูด
อยู่เคียงแทบแตกเป็นเสียงประสาท พระจอมพงศ์
ลูกชาย
องค์จักรพรรดิเมื่อเห็น นางนาฏโส
หล่อเหมือนเสด็จพี่เลยไหมคะ
รณี ใช้เก้ากระหม่อม จะเปย
จัดการ
จะขอเอ่ยอุปมา ถึงจอมพงศ์ องค์พระบิดา ในเรื่องการค้า ครานี้ มีทั้ง หอยหลอดหอยนางรมอีกทั้ง หอยขมหอยแครง
สงสัยจะเป็นเมียใหม่
ไอ้หอย แมงภู
เอาเฮ้ย
สิมันก็แพง
อย่านิ้วมาชี้นะเว้ย
ให้เกล่าวจะแจ้งบ่งชี้
เดี๋ยวกูงับนิ้วขาด
แต่หากเป็นหอย หัวหิน แม้คงมี คนกินคนค้าง แต่หากเป็นหอย ของอีหา
โอ้โหลูกกบเดี๋ยว
โอ้ย
ใครมาค้า
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 
ต้องสี
เดี๋ยวเดี๋ยว คุณเป็นพระเอกเนี่ยเป็นหัวหน้าคณะด้วยมาร้องอีหงอีหาได้ยังไงเล่า
เอาหนูมารับเชิญไว้ด่าเหรอคะ
มาด่าเขาอย่างนี้เปลี่ยนปิดคำนิดนึง
ทำไมล่ะ
อีหาไม่ได้มันหยาบคาย
เอาคำไหนดีเบิร์ดเอาคำไหนดี
อีหาหยาบค่ะอีหา
งั้น พระเอกร้องไม่ได้ใช่ไหม
เซ็นเซอร์พระเอกร้องไม่ได้
งั้นเดี๋ยวให้ตัวตลกร้องแทน ถ้าหากเป็นหอย หัวหิน แม้ คงมีคนกินคนค้าง ถ้าหากเป็นหอย
ของอีหา
อะไร เอ๊ะอะไร
พอชี้ไปอีแดกนิ้วไปแล้ว แม่คนคมเลย
ปากดีนะ
แค่ชี้ก็
พี่ไม่ห่วงเลยนะคะ
อุ้ยดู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  ดูดูดู ระวังรถระวัง เข้าทางเลยเข้าทาง
ถ้าหากเป็นหอย หัวหิน แม้คงมี คนกินคนค้าง แต่ถ้าเป็นหอย ของอีป้า
โอ้เรียกป้าด้วย
ใครขืนไปค้าง
จริงค่ะว่า
คงต้องสี แม่พัชรา เมียหลวง ไม่สมเป็นห่วง กันสักนิดมาลงที่นาง ซาดิ รูปร่างไม่ผิด
กะลี่
เฮ้ย เฮ้ย
ใช่ไหมล่ะ
ไอ้ไบ
อะไรอ่ะ
มาว่าเมียกู
ทำไมมันร้องมันเป็นกรน่ะ
ไม่ได้มาพูดอย่างนี้มันน่าเกลียด
อะไรไงร้อง
ไม่กูออฟประมาณ5เองคิดว่าเป็นกะหรี่เหรอฮะ
1,500
ฮะ
ไม่ได้
ไม่ได้ออฟ
หายสภาพ 800แล้ว
เดี๋ยวไอ้พวกนี้มันก็เอาค่าตัวซื้อหนูแล้วค่ะ
ขอบใจมากไอ้ไบร์ทหนูกิมบวกค่าตัวไอ้ไบร์ทเพิ่มอีก200
เย้ มาไว้วันที่กูได้ค่าตัวครบ500แล้ว
เดี๋ยวเจอกูเดี๋ยวเจอกูไอ้กบมึงเจอ
ได้ค่าตัว
อีกรอบอีกรอบ
กู
แม่พัชราเมียหลวง ไม่ทรงเป็นห่วงกันสักนิด ไปลงอีนางซาดิส
โอ้โหมาว่าเมียพ่อฮะ
รูปร่างไม่ผิด
กะลี่ มึงเอาคำอื่นได้ไหม
เล่นเสียงเลยด้วย
เอาร้องทางพรเทพ
มึงเอาแบบรูปร่างไม่ผิดกับผีก็ได้
เออ
เออ
สภาพมึง
รูปร่างไม่ผิด
มึงเป็น
กับผี
ทำไมกูคิดไม่ได้วะ
ไปลงอีนางกลางป่า เหม็นกลิ่นปลาร้า ขาวปี
โอ้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
ฟังพระพัสดาฟังให้ถนัดว้ายคุณพ่อคุณแม่ค่ะได้ยินไหมคะลูกบอกมาด่าหนูก็เห็นหรือเปล่าก็มาด่าหนูเยอะแยะค่ะคุณพ่อคุณแม่ต้องช่วยหนูนะคะมาด่าหนูเยอะ
อ๋อ
กูเบาแล้วนะอีแดงตัวมึงเล็กเอง
โอ้โหเลย
ที่ผาย
แล้วแน่มันคนตัวโยกอะตอน
กระดูกหักแล้วมั้งนะ
กระดูกกระเดี่ยว
เด็ดพี่ โอ้เด็ดพี่มันด่าหนูเนี่ยมันถีบหนูเด็ดพี่ไม่ห่วงตูดหนูเลยเหรอคะ
เออน่าโดนมึงอะ
ที่ผาย
รับร้องไหม
เฮ้ยเอาไว้โอ้โห เอาไว้
ดูสิ
ฟังให้ถนัดองค์พัสดาฟังเขามาด่าตัวหนู
โอ้ยหนู
ดูสิดู มันด่าได้
แน่เล่นเสียง
มันร้อนในใจ ฉันเป็น
แนน
อะไร เอออะไร
ระวัง
แค่นี้ระแวง ไม่ทำอะไรมึงเลย
เขาเริ่มระแวงมือพี่แล้วเนี่ย
ทำให้กูระแวงแล้ว ทำให้กูระแวงไปแล้วเนี่ยฮะ
ระแวง
ฟังให้ถนัด องค์พระสดา
จ้า
ดูสิมาด่าตัวหนู
ทำไมจะด่าทำไมอ่ะ
ดูสิดูมาด่าได้ ภายในหัวใจลอยนี้
โอ้โห
ว่าเฮ้ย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 
ว่า
ขยันนักอีที่ผาย
แตก
ตีเข้าไป
กลาง
โอ้ มันตีทีเดียวเขียวเลย
เฮ้ย ไม่ตีมันเขียว
มันเขียวมานานแล้ว
ไม่ตีมันเขียวอยู่แล้ว
หาย
ถ้าไม่ตัดสิน
เล่นกันยากไอ้ตัวนี้
ให้น้อง จะอด
จ้ะ
กินช่องเกี่ยว
โอ้โห
โอ้โห
พระองค์พ่อพระองค์หลงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
อะไรของพวกมัน
ไม่มีอะไร
ไอ้สองตัวนี้ออกมาลิเกระแวงหมด
เล่นไปเลย เล่นไปเลยช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีแรงเล่น
มันร้อนมันร้อน
เล่นไปเลย ไม่มีอะไร
พี่คอยระแวง
แหมด้วยจะไปโถเอ้ยเคยเล่นกันอยู่อย่างเงี้ย
ฟังลูกชายของฉัน
เห็นป่ะไม่มีอะไร
มาด่าว่ากันไกลๆว่าพ่อ เมามัวหลงเมียใหม่ ชะไหน แบบนี้โอ้ย
ไอ้สัตว์ไหนบอกไม่มีอะไรไง
ห่างหายไปนานคิดถึง เป็นอะไรเนี่ย
ไม่เข้าป่า
เป็นอะไรพี่เบิร์ด
คิ้วยังอยู่
อยู่
เฮ้ยเดี๋ยวนี้วินเทจนะทาคิ้วแดงด้วย
ไอ้เหี้ยคิ้ว
แต่พี่ หัวคิ้วปูด
น้องแนนเย็บคิ้วให้หน่อยสิ
ไม่ได้ตอนเนี้ย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ทำไมล่ะ
ไหมยังไม่ขึ้น
เอาเหรอ
มึงเอาไปไกลเลย
จัดการเลยค่ะ
กูระแวงฉากแล้ว
จัดการนะคุณพี่
น่ะกูลืมก่อนเลยทีนี้
ฮะ
เปรียบ แม่เจ้าเป็นหอยหัวหิน นั่นมี คนกินซื้อหา นี่ เขาคือหอยมีราคา
เสด็จพ่อ
ใช่พ่อจะว่าเสาสี เพราะแม่เธอหอยเก่าหอยแก่
เสด็จพ่อ
มันแย่ ยิ่งใหญ่ นี่ หอยของน้องนะของใหม่
มันเป็นหอยอะไรพ่อ
โหนกนูนมีใสเสาสี
โอ้โห
โอ้โห
คุณภาพน่าดูโชว์คุณภาพเมียน่าดู
หอยอะไรเนี่ยพ่อโหนกนูเนี่ยเสด็จพ่อ
เดี๋ยวแบ่งค่าตัวให้ 200ค่ะ
แม่เธอโลดแล่น หอยแบนเรียบ
โอ้โห
ใครพ่อจะเปรียบ เอามาอ้าง ไม่เหมือนหอยแครงนี่หอยคาง นี่ทั้งแครงทั้งคางเลย
ฮะ
แคลงก็ใหญ่คางใหญ่กว่าแคลง
กลัวจะเป็นหอยลายอะไร
ไอ้ปากนะ
หยุดเทียบกับนางคนนี้ พอหอยของเธอใช่พูดเอ็ดมีทั้งที่เด็ดของดี
เด็กของดีใช่ไหม
ใช่
แต่เห็นดีกันแน่นางผู้หญิงแพทย์สยามมานี่ลงมานี่เลย
โอ้ ตบหน้าเมียแล้วตบหน้าเมียพ่อ
เสด็จพ่อกล้าตบหน้าลูกเหรอฮะ
เฮ้ย
โอ้โห ตบหน้าเมียพ่อแล้ว
เฮ้ย
เสด็จพ่อทำงี้เหรอไม่รู้
ตบหน้าเมียพ่อถ้าอย่างนั้นก็
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยประคองหอยเมียกูก่อน ประคองตัวเมีย
มึงของตัวไว้
อย่างนั้นตบหน้าเมียพ่ออย่าอยู่แล้วตายเถอะ
อ้าวเฮ้ยสองระดับพระองค์ท่านตอนนี้
พูดอะไรเขากำลังพูดอยู่
อะไร
เขากำลังจะฆ่ากันพูดอะไร
อีเหี้ยตบดังซิมเลยเนี่ย
แหม
มึงฟังกูก่อนเดี๋ยวกูจะกราบทูลเขาเขาจะฆ่าลูกเขาไม่ได้
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ฟังกูก่อน
อ๋อเขาไม่รู้
เหี้ยลิเกต่างลงตบกูซะแล้ว พวกท่านอย่าเพิ่งฆ่ากันพระเจ้าค่ะตอนนี้กองทัพตีหน้าด่านแตกแล้วพระเจ้าค่ะ
เป็นความจริงเหรอ